หนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม
อ้าวนึกว่าจะปิ๊ง
เอาไม่ <laughs> อันนี้เป็น EP ใหม่ไม่ใช่ก็เป็น Tiny Munich ของเราแหละที่เราจะแบบอัปเดตอาการไม่ใช่
อัปเดตพัฒนาการของลูก
อืม
อันนี้ก็เป็นเดือนที่5กับเดือนที่6
อืม อืมในที่สุดก็ได้ออกกล้องสักท
ใช่สุดหล่อ
ี โอเค
ก็ตอนนี้น้องอ่ะกำลังจะ6เดือนแล้วแบบ 5เดือนแบบ20กว่าวันละ
อืม อ่า
ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าน้องอ่ะมีพัฒนาการอะไรบ้างที่เห็นได้ชัดเลยคือยิ้มเก่งมาก
มาก <laughs> ที่สุดในโลกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ยิ้ม
ยิ้มเก่ง
เก่งหัวเราะเก่งเพราะว่าเราเพิ่งป้อนโปรแกรมยิ้มหวานให้เขา
เห็นไหม อืม อืม
แบบมิวนิกยิ้มหวานอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ้มยิ้มยิ้มตลอด
อืม แล้วอย่างหนึ่งที่แปลกมากเลยก็คือว่าพอเวลาเรามองหน้าเขาอะแล้วเรายิ้มเขาก็จะยิ้มตามทันทีเลย
ใช่
นี่ไงเห็นไหมยิ้ม
<laughs>
<laughs> เออนั่นแหละก็แบบเป็น skill หนึ่งที่แบบเออน่ารักเนาะของเด็ก อืม ครับต่อ
แล้วก็คุยเก่งมากตอนนี้แบบไม่ได้มีแค่ออแอละจะมีแอะอะอือ
คุยเก่งมาก อืม เสียงแหลมขึ้น
มีสักมีแบบเสียงสามเสียงสี่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีกรี๊ดได้ด้วยบางทีมีกรี๊ดด้วย
อืม
ร้องเหมือนแมวเหงาก็มี
เออ
อืม
เนี่ยแล้วก็ ดื้อมากตอนเนี้ยดูสิ
ใช่ คือเราต้องบอกก่อนว่าพอเข้าเดือนห้าเดือนหกเนี่ยเด็กเขาเริ่มที่จะรู้ความต้องการตัวเองมากขึ้นแล้วว่าตัวเองอะอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไร
ใช่ อยากไปซ้ายหรืออยากไปขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาเริ่มเลือกเราจะมาแบบป้อนโปรแกรมทุกอย่างอะเริ่มไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วก็แบบเหมือนพัฒนาการของเดือนที่5ของมิวนิกเนี่ยก็คือทำได้หลายอย่างมากคือแบบหลังจากที่เขาเริ่มรู้ตัวว่าเขามีมือใช่ไหมเขาคว้าของได้เนี่ยอย่างเงี้ยมิวนิก
อืม อืม อืม
อย่าทำให้มันมีขายหน้าลูก
เออ
<laughs> เนี่ยเขาคว้ามือได้คว้าของได้
<laughs> อืม อืม
จิกหัวเราได้แบบดึงผมเราออกมาแบบหลุดเป็นกระจุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราสังเกตว่าเขาสามารถจับแบบ ละเอียดได้มากขึ้นน่ะจากเมื่อก่อนที่เขาคว้าทั้งมือเนี่ยเขาสามารถที่จะเริ่มแบบใช้สามนิ้วใช้สองนิ้วจับสร้อยแบบป้าเนี่ยอา
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวนะ จับถุงเท้าอย่างเงี้ยเขาก็จะจับได้แบบแม่นมากๆแบบจับได้
จับถุงเท้า เขาเริ่มใช้แม่นมากขึ้นเออ แม่นยำแม้แต่สร้อยของเราเนี่ยสร้อยคอเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหยิบเป็นเส้นหยิบได้แล้ว
เนี่ยเขาก็คว้าได้เลย
อืม อ่า
เป็นเด็กที่เป็นแบบโตมาในแก๊งตกทอง
<laughs> อืมพอมาถึงตรงเนี้ยคอเขาเริ่มแข็งมากเลยนะต้องบอกว่าเขาเริ่มแข็งมากขึ้นเยอะแล้วก็
หลังแข็งละ
หลังก็เริ่มแข็งขึ้นมากขึ้นเยอะ
แต่ว่าถามว่าแข็งมากไหมก็ยังไม่ได้แข็งมากขนาดที่แบบนั่งได้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยอาทิตย์เนี่ย
อืม อืม
ประมาณ
5 เดือน
5เดือน 20วันก็เริ่มเอาเขาหันนั่งละ
อืม มาอยู่กับป๊าป่ะ
เอาเปลี่ยนคนบ้าง
เปลี่ยนคนบ้างมาอยู่กับป๊าป่ะ
พุ่งออก
เหมือน ที่เราเคยบอกเนาะอุ้มท่านี้นี่สบายเลยเดือนนี้เพราะว่าหลังแข็ง
หลังแข็งแล้ว
ก็จะไม่เอน
ใช่
ดึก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 นี้ละเริ่มจะแข็งแล้วเห็นไหมครับท่านี้นี่สบายมากแค่ล็อกนิดหน่อยอย่างนี้ก็ไปด้วยกันได้แล้ว
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะฟันขึ้นเขาก็แบบเหมือนเขาพยายามเอาอะไรเข้าปากตลอดเวลาพยายามแบบขบฟันตัวเองทำปากแบบงาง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 อย่างเงี้ย
อ่ะ อืม อืม
จนแบบเราได้ยินเสียงเหงือกมันกระทบกัน
เสียงเงือก อืม
แล้วก็แบบเห็นได้ชัดเลยเพราะบางทีเขาแบบเอามือเราเข้าปากอะแล้วเราอะดึงออกไม่ทันอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันจะเป็นแบบการดูดตอนที่ 3 เดือน4
อืม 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 อืม
เดือนแต่ตอนเนี้ยเขากัด
กัด
เรากัดแรงมาก
เจ็บนะ เจ็บมากคือมันมีกัดแรงมากแรงเยอะ
เนี่ยเราก็อยากยืนละเป็นเด็กที่แบบโตเร็วมาก
อืม เขาจะเริ่มกล้ามเนื้อเขาเริ่มพัฒนาการเนาะเขาเริ่มแข็งแรงเขาเริ่มแบบ
ใช่
มีแรงมากขึ้นอ่ะ
กล้ามเนื้อมือมาเริ่มครบละแต่ว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยก็ยังต้องแบบพัฒนาต่อไป
อืม อืม อืม
แต่เราก็ยังไม่แบบเอาลูกยืนแบบเต็มขานะเพราะว่าแบบยืนถ้ายืนเร็วอย่างเงี้ยเด็กจะยืนด้วยปลายเท้าไม่ได้ยืนด้วยส้นเท้ามันจะทำให้เด็กเดินเหมือนเดินเขย่งตลอดเวลา
อืม อืม อืม
มันจะส่งผลตอนโตด้วยแล้วก็ช่วง4 เดือนกว่าจะ5 เดือนเนี่ยก็มีปัญหาหนึ่งคือปัญหาเหมือน
อืม
overfeeding หนักมาก
อืม อืม
เพราะว่า ร้องปั๊บก็จะกินนมกินนมตลอดเวลาแล้วกินคือไม่ใช่กินเฉยๆคือกินแล้วให้เท่าไหร่ก็กินหมดตลอด
อืม อืม
กลายเป็นแบบบางวันกินไปถึง40 ออนเนี่ยโอ้ยกินเข้าไปได้ยังไง
อืม อืม
มันทำให้เขาอะท้องอืดแล้วเขาก็ยิ่งแบบ ยิ่งจากร้องอยู่แล้วก็ร้องหนักร้องหนักขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องใจแข็งอย่างเดียวอย่าให้กินเกินที่แบบ
อืม
ปริมาณที่ควรจะเป็นในแต่ละวันอย่างที่เราเคยบอกไปตั้งแต่เดือนแรกเนาะว่าแบบ
อืม
มีวิธีคำนวณถ้าใครยังไม่รู้ก็คือกลับไปดูในคลิป EP แรกที่เป็นพัฒนาการเดือนที่1เนาะ
อืม
แล้วก็
อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่แบบเราสอนลูกเดือนเนี้ยคือสอนให้เขาจับขา
อ่า
แล้วแบบพอจับขาเสร็จเราก็เงิบตัวเขาให้เขานอนเขาก็จะแบบเหมือนนอนแล้วก็จับขาได้
อืม
แล้วแบบเหมือนแบบเรียกว่ายังไงอะพอพักหนึ่งเราก็ไม่ต้องเอาเขามานั่งเราก็เงิบตัวไปข้างหลังแล้วเขาสามารถยกขาขึ้นมาจับเองได้
อ่า อ่า
นอกจากนั้น อมด้วยจ้ะ
อมขาเท้าตัวเองอีก
ใช่ อมหมดเลยก็
<laughs> พอเงือกลงไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะสอนเขาจับเขาแล้วก็ ดึงเขาขึ้นมาเขาก็จะแบบช่วยผ่อนแรงเราช่วยดึงช่วยแบบเกร็งตัวเองเพื่อให้แบบลุกขึ้นมานั่งได้
ใช่ เหมือนช่วงเนี้ยแบบก็จะสอนให้นอนใช่ไหมนอนเสร็จแล้วเราก็จะจับมือเขาตรงเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็ค่อยๆดึงเขาก็จะแบบเรียนรู้ว่าเขาอาจจะต้องเก่งตัวเพื่อที่จะขึ้นมา
อืม อืม
เออก็เก่ง
อืม
เออสอนแค่แบบครั้งสองครั้งเขาก็ทำได้ละ
อ่ะ อ่ะนั่งกันแบบนี้สิ
แล้วก็ตอนเนี้ยเพิ่งสอนหัดนั่งแต่ว่าเวลานั่งอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบดูด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบทิ้งลูกนั่งไปเรื่อยๆเลย
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้นั่งแข็งขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ยังนั่งได้แบบต้องเอามือเท้าอยู่
อืม อืม
ยังคงเคงอยู่แต่ว่าเราก็ให้เขานั่งเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยอนาคตเขาอ่ะเขานั่งได้นะอะไรอย่างนี้เธอไม่ตกเฟรมใช่ไหม
อืม พัฒนาการ อืม อืม ตกไหมวะ ไม่เป็นไรอ่ะกลับมาใหม่
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่แสบที่สุดของพัฒนาการเดือนที่
อ่ะ อืม
5-6 เนี่ย
อืม
คือความต้องการของตัวเองอ่ะมีแล้วอย่างที่บอกไป
<laughs> อืม อืม
ก็ตีสองตีสามอยากตื่นมาเล่น
อ่า ใช่
ก็จะเล่น
ปลุกเลยก็คือแบบลืมตาขึ้นมาแล้วก็ร้องเรียกแล้วก็เอาขาถีบเอามือตีเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถีบเอวถ้าถีบเอวยังไม่สำเร็จกิ้งตัวกลับมาเอามือมาดึงหน้าดึงผม
อ่า อืม อืม
<laughs> ทุกอย่าง
มาเล่นชวนมาเล่น
ใช่ชวนเล่นตอนแบบตีสองตีสามไม่ไหวนะคะ
อืม <laughs>
<laughs> ก็บ้านไหนตื่นดึกบ้านไหนเล่นดึกก็มาเล่นกับลูกเราได้
น่าจะเข้าใจ
เข้าใจอารมณ์นี้แน่นอน
<laughs> ก็นี่เป็นพัฒนาการคร่าวๆเนาะสำหรับแบบเดือนที่5กับเดือนที่6ของมิวนิกซึ่งก็แบบเป็นเดือนปัจจุบันนะวันนี้แล้วที่แบบเรา
ใช่
record มาเนาะ
ใช่แล้วเราก็กำลังจะพาลูกเราไปเที่ยว
เย
อย่าลืมติด้ตามกันนะเป็นการเที่ยวครั้งแรกของมิวนิก
โอเค แล้วก็
อย่าลืมเข้าไปกด
IG เนาะ
follow IG กับ Facebook ของน้องมิวนิกด้วยนะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ข้างล่างไหนยิ้มหวานมิวนิกยิ้มหวาน
อืม ยิ้มหวานยิ้มยังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพัฒนาการเดือนที่7กับเดือนที่8นะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
อืม